น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนนะคะ ก็อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 นะคะ ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะคะ ถึง 16:30 น.เป็นต้นไปนะคะ ก็ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ผู้สนับสนุนรายการต้องขอบคุณพักยก 24 PK24 @PY24 มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเล่นง่ายแล้วออโต้ทันสมัยนะคะ ยอดนิยม ต้นๆของวงการมวยไทยนะต้อง PK 24 นะคะ ก็จบครบเครื่องเรื่องมวยค่ะ ก็มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีนะคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ 22 มิถุนายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เวลาเดิม คู่ที่ 1 เป็นมวยเสือนะคะ แสงตะวันสอพงษ์อมรเจอกับกัปตันวันของโอมนะพิกัดชก112 ปอนด์คนแพ้ตกรอบทันทีและคู่ที่ 2 นะคะ เจ้าก้องสนั่นสอเทียนโพนะเจอกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยพิกัดชก112 ปอนด์นะคะ คู่นี้คนแพ้ยังมีโอกาสไปลุ้นต่อกับคนชนะคู่ที่ 1 ค่ะ และคู่ 3 เป็นการป้องกันแชมป์ของมนต์พระราม เจอกับน็อตใหม่นะคะ อีกครั้งนะคะในพิกัดชก102 ปอนด์และคู่ 4 นะคะ ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะเจอกับ ไมเคิลชาบาทนะพิกัดชก 136 ปอนด์ค่ะ ก็เพื่อไม่พลาดข้อมูลมวยช่อง7สีจากช่องนี้นะคะ ก็กด Subscribe เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะ ก็มั่นใจนะว่าหลาย ๆ ท่านนะชื่นชอบชื่นชมแล้วก็รอมวยช่อง7จากช่องหนูนะคะ ก็อย่าลืมนะกดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ต้นคลิปนะคู่1คู่2ก็ถึงเวลาของมวยรอบปูนเสือ ตัวที่ 24 นะ 8 คนสุดท้าย มุ่งสู่ รอบตัดเชือกนะคะ4คนสุดท้ายนะสำหรับ วันนี้อาทิตย์นี้นะก็มี2คู่นะคู่1นะคนแพ้ ก็ตกรอบทันทีนะส่วนคนชนะก็ต้องไปลุ้นต่ออีกครั้งกับคนแพ้คู่ที่2นะคะก็เหนื่อยหน่อยนะแต่ก็เข้ามา เป็นมวยแทนนะมวยตัวสำรองทั้งสองนะเพราะตกตาชั่งไป2คนนะคะก็ถือว่าเหนื่อยแค่นี้ไม่เป็นไรนะก็ขอให้น้องๆโชคดีนะทีนี้มาฟังทางมวยค่ะคู่1และคู่2นะคะ ก็ขอบคุณนะรูปภาพสวยๆจากเพจ บัลลังก์เสือนะคะแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆการรับชมรับฟังและทุกๆการสนับสนุนนะคะ คู่ที่1นะคะแสงตะวันสอพงษ์อมรเจอกับกัปตัน วันของโอมนะคะพิกัดชก112 ปอนด์เรทเปิดไปที่แสงตะวันเป็นต่อ 5-4 ค่ะมุมแดงนะเป็นมวยใต้นะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นลูกชายของสิทธิ์เสยสักอย่างนี่แหละ มีสายเลือดนักสู้นะ ก็ดูจาก ฟอร์มนะกำลังสดขึ้นมาทั้งคู่นะส่วนน้ำเงินนะก็ ล่าสุดนะมาชกที่ช่อง7นะแพ้น็อกยก5หลบไม่ทันนะหนูมองว่าเชิงมวยน้อง ไม่ใช่ดิการออกอาวุธนะพูดถึงมุมน้ำเงินก่อนนะอย่างเจ้ากัปตันนะการออก อาวุธนะหนูมองว่าเร็วคล่องแคล่วครบเครื่องนะถึงอาจจะแบบว่าการยืนมวยเชิงมวยน้ำเงินอาจจะไอ้แดงอาจจะดูดีนิ่งกว่าดูอาจจะดูเป็นมวยกว่า ระบบป้องกันตัวน้ำเงินนะดูหลวมๆแต่หนูมองว่าเขาบู๊สู้ดีขยันดีนะคะ ใจเอาอ่ะมองว่าธาตุทรหดหัวจิตหัวใจสู้ดีอ่ะความเป็นมวยนิ่ง
ส่วนแดงนะ
สูงกว่านะรูปร่างช่วงชกสูงกว่าก็เดินได้ถอยเป็นเข่าในเหนียวหนึบหนับแต่หนูดูจากการวัดระยะแข้งสำหรับสิ่ง แนวทางให้หนู ดูไงหนูคนทุกคนอ่ะหนูคิดว่าอาจารย์ท่านอื่นต้องมีมุมมองเป็นของตัวเองวิธีมองนะ หนูก็จะมองระยะการออกแข้งนะมวยคู่นี้นะถ้าวงในก็มองว่าเป็นของแดงแต่วงนอกนะนอกนี่แดงเขาก็สู้ได้ดีใช่ไหมแดงเขาได้ทั้งนอกทั้งในส่วนเจ้า วันของโอมเนี่ยเจ้ากัปตันเนี่ยวงนอกนี่ดีออกแข้งจังเสี้ยเสี้ยเสี้ยนะคู่นี้หนูเลยชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะเตี้ยกว่านะคะแต่หนูมองว่าเขาเร็ว เร็วแล้วก็ความเป็นมวยอาจจะดู แดงนิ่งกว่านะคะดูความ ระบบป้องกันตัวจะดีกว่านะแต่หนูมองว่าเจ้าน้ำเงินบูสู้ดีขยันออกอาวุธถ้าสู้วงนอกดังเสี้ยเสี้ยเลยนะแข้งคู่นี้ชอบไปที่ มุมน้ำเงินค่ะ สำหรับมุมมองคู่2นะก็อาจจะพูดแปลกแตกต่างไปหน่อยนะก็เพราะว่าย้อนฟอร์มย้อนประวัติมาเยอะแล้วนะก็จะเอาแต่รู้กินกันนะมาพูดให้ฟังนะก็จะได้เข้าใจเวลามวยชกกันนะก็เป็นความรู้ ก็จะได้เชียร์มวยสนุกนะก็ง่ายในการเลือกทางมวยนะคะก็รูปร่างช่วงชกเล็กกว่านะเจ้าก้อง สนั่นนะคะเสียเปรียบนะแต่ว่าได้ความหลากหลายนะทรงมวยสวยก็มีนิ่งมีบู๊มีบุญนะหัวใจดีลูกกระหายเห็นได้ชัดนะให้ร้อยเต็มเลยนะแต่ความหลากหลายนะถ้าเทียบกับการออกอาวุธของยอดเหล็กแหลมนะต้านยาก แต่ในมุมเสียเปรียบนะหนูก็มองเห็นว่ามีรูเดียวนะคะก็สู้วงในเข้าถึง ตัวมวยตัวใหญ่ๆนะคะก็ถ้าแข็งแรงพอนะที่จะคล้องคอ มวยตัวใหญ่นะ แถมหมัดหนักด้วยนะศอกแรงยิ่งแข้งยิ่งหนักน่ากลัวนะคะก็ยิ่งหนีไม่พ้นแน่ๆนะคะถ้า จะไปชวนสู้วงนอกนะคะแต่มันหนีวงนอกกันไม่ได้หรอกก็หนูก็จะดูในเกมนะมวยตัวเล็กนะถ้าเข้าถึงตัวนะกระชากมวยมาแทงเข่าโหดๆ หนูก็ ไปแอบเห็นมุมนึงที่เขาสู้กับเจ้ายอดเหล็กแหลมนะแรกๆหนูคิดว่าเขายืนตั้งรับแบบโดนศอกแล้วหล่นใช่ไหมศึกท่อน้ำไทยวันนั้นอะไฟท์ที่ก่อนมาชกเสือนะคะหนูก็เลยมองดีๆก่อนเขาจะโดน ฟันศอกคือหน้าเขาจะเป็นลมแล้วหนูก็เลย หยุดดูนะคะก็เลยมองเห็นมุมอ่อนแอเขาไงว่า พอโดนตอนแรกเขาทำราคาเป็นต่อ41แล้วมั้งไฟท์นั้นนะคะก็ ตีจนแบบเจ้ายอดเหล็ก ยอดบัวงามเซไปเซมาวิ่งเข้าหาจนไม่มีสภาพแล้วจะนอนแล้วนะทีนี้เจ้ายอดบัวงามดึงเข้ามาตีวงในนะ ตีวงในเชาะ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 อ่อนลงเลยนะอ่อนลงแล้วหมดแรงพลิกพ่ายไปเฉยๆไม่ได้หนูมองว่าน้องไม่ได้ว่าพ่ายเพราะโดนศอกหรอกเพราะน้องโดนวงในไงโดนแล้วมันอ่อนลงเลยอะมันอ่อนลงเลยความดุดันที่แบบว่าแข็งแกร่งเตะ หนักๆหมัดแรงๆนะหายไปเลยนะถ้าโดนเล่นวงในเน้นๆวันนั้นนะคะก็โดนศอกแจมไปทีเดียวหล่นเลยนะคะก็ หนูก็มองเห็นมุมนี้หนูก็เลยก็เอามาพูดนะคะวันนั้นนะหนูก็ไม่ได้เห็นมุมนี้ไงหนูนึกว่าเขากลัวศอกไงแต่จริงๆแล้วอะก่อนที่เขาจะโดนศอกหล่นคือเขาไปโดนตีวงในแล้วก่อนที่เขาจะโดนตีวงในคือเขาสู้ได้ดีเขาทำจนยอดบัวงามจะหล่นจะร่วงจะนอนแล้วไงหนูก็เลยเห็นมุมนี้ก็เลยเอามาพูดให้ฟัง มวยคู่นี้นะคะ เจ้าก้องสนั่นนะหนูก็มองว่าเขามีความแข็งแรงแต่เสียเปรียบเยอะนะคะแต่ลูกค้องคอตีเข่ากับลูกพยายามที่จะเอาแชมป์อะมันเขาต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งด้วยแหละเราต้องดูน้ำหนักของยอดเหล็กแหลมด้วยนะคะว่า วันเช้าวันอาทิตย์นะคะน้องมาดีไหมน้องมาลดเยอะไหมถ้าลดเยอะนี่ราคาอนาคตนี่น่าจะไปก้องสนั่นได้ก็ต้องคิดเผื่อไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าก็สังเกตดูมวยตัวเล็กเท่านั้นพอนะคะสู้ได้ทีต่อทีทีต่อทีแต่ถ้าไม่ค่อยดึงเข้ามาคล้องคอแลกเข่านะอนาคตพลิกยากนะก็มองแค่นั้นนะก็ต้านไม่ไหวหรอกหนูมองแล้วทางมวยเขาหนักแรงจริงๆนะเขาน็อกคู่ต่อสู้มาทุกลูกอะเอาศอกน็อกเอาหมัด น็อกเอาแข้งน็อกเอาเข่าน็อกนะคือน็อกมาทุกลูกแล้วนะคะก็มวยตัวเตี้ยก็เจ้าก้องสนั่นนะก็มีรูเดียวนะหนูก็มองเห็นความแข็งแรงเขาด้วยแหละหนูถึงหยิบมาพูดนะถ้าสมมุติเขาไม่แข็งแรงหนูก็คงไม่เอามาพูดมุมนี้หรอก เพราะว่าเขากระชากเจ้าจากก้ามาดึงวันนั้นอะดึงมาตีเข่าจนนอนเลยนะคะเขามีความแข็งแรงลูกทะเยอทะยานสูงหนูก็เลยมองว่ารูนี้รูเดียวนะคะก็ดูในเกมแค่นั้นเอง ก็ถามว่ามั่นใจไหมว่า เวลาที่ยอดเหล็กแหลมโดนวงในทำไมถึงไปมั่นใจว่าทำไมเขาอ่อนลงเขาลดความดุดันก็ดูสังเกต2คลิปที่เขาหนูเป็นคนที่ชอบดูยอดบัวงามชกกับเจ้า ยอดเหล็กแหลมนะจริงๆนะหนูนอนดูหนูดูบ่อยนะดูบ่อยจนหนูแบบว่า พอหนูเห็นจุดที่เขาแพ้ โดนศอกนับใช่ป่ะหล่นหนูก็เลยเพราะก่อนที่เขาจะโดนหล่นนะคือเขาแบบจะเป็นลมแล้วเพราะเขาโดนเล่นวงในทีนี้ก็เลยมาดูอีกเกมหนึ่งที่บนเวทีเจ็ดสี ก็มองว่าเขาสู้ได้ดีเขาเตะดังเสี้ยเสี้ยศอกหมัดหนักโอ้โหจน สูสีเบียดเสียดจนเจ้ายอดบัวงามหลวมหลวมหลุดหลุดไปเลยทีนี้หนูก็เลยมาดูวงในพอดึงเข้ามาวงในทีไรนะคะก็สองคนนี้จะล้มทับกันเลยนะแสดงว่าฐานยืนไม่มั่นคงจุดอ่อนอยู่ที่วงในนะหนูมองแค่นั้นนะเพราะว่าจุดอื่นเขาเก่งเขาแข็งแกร่งแข็งแรงเขามีลูกหาย ก็หนูมองจุดนี้นะถ้าใครไม่มองตามหนูหรือมองคนละมุมนะคะก็สวนได้ค่ะ ทีนี้ก็มาย้อนประวัติสักนิดนะคะก็เข้าใจนะมุมมองหนูก็มีแค่นี้สำหรับคู่2นะ ก็สำหรับก้องสนั่นนะคะในข้อมูลมวยนะคะบางคนไม่ได้ติดตามเขาก็มองว่า เป็นมวยหน้าใหม่นะเขาก็เรียนมวยทำเป็นมวยตั้งแต่เด็กๆนะคะก็ พรส.ภูมิพัฒน์นะหนูก็ พอรู้จักในหัวแล้วก็ชอบคุยกับท่านนะคะก็ท่านก็บอกข้อมูลเพิ่มเติมมาบ้างก็มีพี่หลายคนบอกมาบ้างนะคะเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาชกในกรุงเทพนะก่อนที่เขาจะมามีฟอร์ม40 ครั้งบนเวทีสังเวียนเมืองกรุงนะคะเขาเคยชกอยู่ภูธรทางใต้นะเขาเคยเจอกับพวกเจ้าฟ้ามงคลสอโชคมีชัยเคยเจอกับเสือจั่นนะคะเสือจั่นนี่เดี๋ยวนี้เขาไปชก118 ปอนด์แล้วมั้งเขาแบบว่าเก่งกว่าอายุแล้วนะเสือจั่นนะคะเจ้าก้องสนั่นก็เคยเจอมาแล้วทั้งสองคนนะคะ ก็ เสือจั่นนี่เขาเป็นแชมป์ติดเมืองนนท์นะคะเคยเจอกันมาแล้วก็แปลว่า ความเป็นมวยเจ้าก้องสนั่นนะคะก็ เป็นในระดับหนึ่งนะคะแต่ มาแข่งชิงแชมป์ก็คงไม่ค่อยเปิดเผยมากนะคะก็หนูก็มีข้อมูลมาเสริมประมาณนี้นะคะก็ดูในเกมเสียเปรียบเยอะค่ะเสียเปรียบเยอะแต่ว่าวงในเขาแข็งแรง มันก็มีรูนี้นะส่วนตัวหนูก็ต้องฟันธงไปที่มวยตัวใหญ่เพราะน่ากลัวจริงนะคะแต่ถ้าดูในเกมเห็นวงในทำได้มันก็มีโอกาส นี่คือความรู้นะคะ ก็จากพิกัดชกนะน้องมาชกช่อง7 112 ปอนด์ขึ้นมานะคะ4 ไฟต์ไร้พ่ายเลยนะก็แสดงว่าน้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาชกเวทนี้น้องจะเก่งขึ้นนะเพราะว่าก่อนเขามาชกเขาอยู่ที่107 104 105มีลุ่มๆดอนๆนะคะ ก็ประวัติชกทางภูธรหนูก็มีผู้ใหญ่ทักมาบอกนะคะก็ว่าน้องชกตั้งแต่เด็กๆแต่ดูการยืนมวยทรงมวยก็น่าจะเป็นมวยอาชีพนะคะเขาก็เคยเจอพวก เจมส์ศักดิ์หลายๆคนน่ะแล้วก็มาเจอเจ้าอะไรนะ มาชนะเจ้าสตอเพชร ชนะสตอเพชร เป็นมวยเข่าครบเครื่องเขาชนะมวยครบเครื่องหลายคนนะ แสดงว่าเขาทนได้นะถ้าเขาเจอของหนักๆนะ มวยครบเครื่องอ่ะ ก็หนูย้อนดูอ่ะ หนูก็เลยดูเชิงมวยใช่ไหม เขาชนะมวยครบเครื่องได้แปลว่าเขาทนลูกหนักลูกแรงได้นะคะ ก็เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะ ห่างเวทีไปกว่า1เดือน1วันอายุ15ปีส่วนสูง167เตี้ยกว่าคู่ต่อสู้นะคะเป็นมวยมาจากกระบี่วันนี้เจอกับ101มวยอีสานนะคะ การผ่านมวยในนี้ลงละ30ครั้งก็ตามข้อมูลเลยนะคะ เป็นมวยครบเครื่องศอกสวนแรงอันตราย แล้วก็ ปลายมั่นคงมีลูกกระหายนะคะ ก็เคยเห็นเขาบนเวทีนะ แตกเลือดออกก็ไม่มี หลุดมีหลวมไม่มีแบบตกใจให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็เคยชนะมวยครบเครื่องมาได้ก็แปลว่าเล็กกว่าอาจทนได้ค่ะ คู่ชกนะคะ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะ ตอนนี้เป็นเสือ ทางอีสานคนเดียวที่หลงฝูงเข้ามานะ แล้วก็เป็นตัวเต็งด้วยนะ เก่งนะคะ ก็ชนะมา4ไฟต์เลยนะคะ ชนะตามอาวุธกระบวนท่าของเขาเลยนะ ชนะด้วยศอก ชนะด้วยเข่า ชนะด้วยแข้งนะคะ ถือว่าดุดันมากๆ อายุ 18 ปี สูง 173 เซนนะ สูงกว่ากันเกือบ 10 เซนนะคะ ก็เป็นมวย101การผ่านมวยกว่า 50 ครั้ง ถ้านับทางภูธรด้วยก็คงเยอะกว่านี้นะคะ ก็เป็นมวยเข่าครบเครื่อง หนักแรงใจบู๊สู้ดี การเดินมวยดูรวดเร็วดูไม่ค่อย ดูแบบว่าไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยโยกเยกไม่ค่อยอะไรนะคะ บทจะเข้าไปตีไปทำรัวๆๆเลยนะคะ ก็น้ำหนักปล่อย 53 กิโลซ้อมที่ต่อพิทักษ์ชัยนะ 3 ฟอร์มล่าสุดของเขา 4 ฟอร์มล่าสุดของเขา ชนะน็อกรวดเลยนะคะ ก็มี ชนะคะแนนยอดบัวงามครั้งหนึ่งแล้วก็ชนะน็อกยอดบัวงามครั้งหนึ่งก็เหมือนกับว่าชนะน็อก3ชนะคะแนน1นะคะ ฟอร์มโหดมากๆนะ112 ปอนด์นะคะวันนี้มาเจอ นักชกมวยเข่าแบบลูกตื้อลูกทะเยอทะยานตัวเล็กแต่ใจโอ้โห ไฟแรกที่มาชกชนะเจ้าอะไรนะเคนหลวงนะเลือดอาบเลยนะสามารถพลิกชนะได้นะ ก็มุมมองนะเป็นเพียงมุมมองนะคะ ก็เรทเปิดไปที่ยอดเหล็กแหลม 3-2 ต่อนะ น่าจะไหลไปกว่านี้หรือไม่ไหลก็ไม่รู้นะ เพราะทางใต้นะเขารักกันนะคะเขาส่วนใหญ่นะเขามาเล่นเจ้ากล้องสนั่นนะคะ ก็หนูก็ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมนะคะ ตัวใหญ่กว่าครบเครื่องดุดันนะคะ แต่ที่หนูพูดยืดยาวหนูแถมทางมวยของเจ้ากล้องสนั่นมาให้ไม่แปลว่าหนูจะฟันธง แบบโลเลหลายใจนะคะ หนูก็เชียร์ยอดเหล็กแหลมแหละมวยคู่นี้เป็นมวยเทวดาทั้งคู่นะ หนูมองว่าเจ้ายอดเหล็กแหลมนะเวลา ที่เขาแพ้ไฟนั้นมันติดตาหนูไงคือว่าโต้อยู่ดีๆนะครบเครื่องแบบเตะจนตีจนเจ้ายอดบัวงาม ไม่มีสภาพแล้วพอเจ้ายอดบัวงามดึงมาสู้วงในจากที่แบบแข็งแรงอยู่อ่อนลงแล้วก็เหมือนจะเป็นลมนะโดนศอกเดียวหล่นเลยนั่นแปลว่าจุดอ่อนของเขาอยู่ที่วงในนะคะแล้วดันมาชกกับมวย ตัวเล็กแต่วงในโคตรโหดนะคะ แล้วที่ย้อนฟอร์มมานะก้องสนั่นนะคะเขา ชนะพวกอะไรอะพวกเจมส์ศักดิ์พวกหลายๆคนนะคะ ที่แบบว่าสไตล์ฝีมือครบเครื่องสไตล์มวยเข่าครบเครื่องนั่นแปลว่าน้องทนความหนักแรงได้นะ เพราะเจ้า ไว้นี่ยอดเหล็กแหลมสูงใหญ่ใช่ไหมแล้วหนักแรงเขาอาจจะแพ้หรืออาจจะนอนก็ได้แต่ พูดให้ฟังไงว่าเขาชนะมวยครบเครื่องบ่อยนั่นแปลว่าเขาทนหนักทนแรงทนเบาได้ ก็ถ้าแพ้ก็ไม่มีใครว่าเขาหรอกเพราะเขาตัวเล็กใช่ไหมล่ะแล้วฟอร์มเจ้ายอดเหล็กแหลมโหดขนาดนั้นนะคะก็ว่าไปตามเกมตามฟอร์มหนูก็จะรอดูน้ำหนักหลังชั่งของเจ้ายอด เหล็กแหลมอีกครั้งนะเผื่อเขามาเขาลดเยอะนะคะถ้าลดเยอะนี่เสียเปรียบ เจ้าก้องสนั่นเนี่ยหนูจะบอกให้ไปปลายมีเหนื่อยมียุบแน่ๆเพราะว่าต้องลดน้ำหนักแล้วเจ้าก้องสนั่นเป็นมวยแข็งแรงด้วยนะ เหลี่ยมเก่งของเขาคือเหลี่ยมดึงลากคอมากระซวกเข่านี่แต่ถ้าสมมติว่าในเกมเขาดึงลงมากระซวกคอได้สัก2ทีนี่ แล้ว ดูอาการเจ้ายอดเหล็กแหลมเผื่อมีแบบอ่อนลงเหมือนจะเป็นลมหรือ ดูแปลกตาไปนะรีบแต่งตัวบังทุนเลยหนูก็เอามาให้ดูแค่นี้นะคะก็คู่ต่อไปค่ะ คู่3รองคู่เอกนะคะเป็นการชิงแชมป์102 ปอนด์นะมนต์พระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันเจอกับน็อตใหม่บอรุชาคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแพ้กันไปปลายเบียดๆนะคะมนต์พระรามนะวันนี้เลทเปิดเป็นต่อ 5-4 หนูก็จะเท้าความถึง ไฟต์ก่อนนะที่เขาแพ้ชนะกันแบบไหนนะคะ ไฟต์นั้นนะ น็อตใหม่นะเปิดเรทมาเป็นรองเยอะนะวันนั้นแล้วก็เข้ามายก1ยก2น็อตใหม่ทำได้ดีนะคะก็ ราคา พุ่งไปที่ราคาเสมอแล้วก็กำลังเป็นต่อมนต์พระรามอยู่พอเข้ามายก3นะคะ เจ้ามนต์พระรามพุ่งเข้าไปสกัดได้เหมือนกับจับได้วงในนะคะก็ดูเหมือน น็อตใหม่นะแพ้ทางเข่าอะเลทก็ข้ามมาราคาก็ราคาข้ามต่อไปที่มนต์พระรามแล้วข้ามไป
เข้ามาได้ศึกษาคนหนึ่งขยับเข้ามาโดนแข้งขวาโอ้ยสวนมา
แล้วก็มาเต้นยก5 กันนะคะหนูมองว่าจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่คลิปนี้นะเพราะว่า
เสียบยัดไส้ เอาครับได้ครับเสียบได้มนพระราม
วันนั้นนะหนูเห็นน็อตใหม่หน้าลองหนูก็เลยลองไปนะทีนี้
บวกหมัดแล้วจับลูกนี้ ตีได้ทีหนึ่งครับโอ้โห
ราคาเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วเป็นต่อ
เอาครับติดอยู่ที่มุมก็ชกอย่างนี้ได้ใจพี่น้องคนดูแล้วครับมนพระราม
มนต์พระรามนะพอมาเข้าประกบเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่หนูอัดคลิปให้ดูราคาก็ขามมาเสมอแล้วก็เริ่มเป็นต่อ
แพ้ช้นะไม่รู้แต่ว่าวันนี้ได้ใจแล้วครับ มา
ก็ยันยก5เลย ก็หนูก็คิดว่าวันนั้นสู้กันได้ดีสนุกนะคะชกบ้านใครบ้านมันวันนั้นถ้าไปชกบ้านเจ้าน็อตใหม่ก็โอกาสชูให้น็อตใหม่ก็ไม่น่าเกลียดนะวันนี้ก็เลยได้กลับมาเจอกันเป็นการรีแมตช์อีกครั้งด้วยการป้องกันแชมป์แล้วก็ชิงแชมป์นะคะ หนูก็มองว่ามนต์พระรามเขาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขยันและเก่งเหมือนเดิมนะคะ มองที่จุดเปลี่ยนวันนี้อยู่ที่เจ้าน็อตใหม่นะเพราะเขาเป็นมวยฉลาดเหลี่ยมเชิงดีที่เขาแพ้เพราะเขาเหลี่ยมทรงเขาเยอะแล้วเขาไม่กระตือรือเขาเรียกว่าแพ้ลูกกระตือรือร้นของเจ้ามนต์พระรามมนต์พระรามขนาดเขาสู้กับเพชรสามเขายังสามารถ ชูสวนได้เพราะความขยันขันแข็งของเขาความหวงเข็มขัดแชมป์ของเขานะคะน็อตใหม่ถ้าจะมาเอาเข็มขัดแชมป์ต้องขยันต้องบู๊สู้ดีแหลกกว่านี้นะคะก็หนูก็ให้เน้นสังเกตที่น็อตใหม่นะถ้ามาแบบเดิมนะถ้าเจ้า มนพระรามนะดึงเข้ามาสู้วงในแล้วทำไม่ได้เหมือนกับคลิปที่หนูให้ดูนะคะไม่มีอะไรแตกต่างแปลกไปก็ยาวไปที่ มนพระรามเลยนะแล้วก็สังเกตเหลี่ยมเชิงมวยของเจ้าน็อตใหม่ดีๆว่ามนพระรามจะล้มหรือเปล่าเผื่อเข้าไปสู้แล้วมีล้มมีสกัดขามีล้มบ้างอะไรบ้างทรงไม่สวยนะราคาอาจจะไปที่เจ้าน็อตใหม่ก็ได้คู่นี้หนูชอบไปที่มนพระรามเหมือนเดิมค่ะ ก็ถ้าจุดเปลี่ยนของเกมวันนั้นหนูมองว่าดึงเข้ามาสู้วงในนะเจ้ามนพระรามเขามีลูกกระหายอยู่แล้วเขาไม่แพ้เขาไม่ยอมอ่ะต่อให้เขาตกเป็นรองเขาก็วิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ชนยันยก5กระดิ่งดังนะคะ ก็คู่นี้ชอบไปที่เจ้ามนพระรามค่ะมุมแดงนะ เชิงมวยอาจดูเป็นรองเหลี่ยมเชิงมวยนะแต่ความรวดเร็วความกระตือรือร้นนะความหวงเข็มขัดแชมป์และเจ้าบ้านด้วยนะคะ ดูดีกว่าค่ะถ้าเหลี่ยมเชิงมาเปลี่ยนแปลงการยืนมวยการโต้การตอบไม่ล้มไม่หักไม่เทเหลี่ยมก็สู้อะไรไม่ได้นะก็มองไปยาวไปค่ะที่มนพระรามเรทเปิดเป็นต่อ 5-4 คู่นี้หนูชอบไปที่มุมแดงเจ้าบ้านค่ะ คู่4นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเอาซุปเปอร์เล็ก เข้ามาเจอกับ ไมเคิลชาวาดนะคะ136 ปอนด์เรทเลยเปิดไปที่เจ้าซุปเปอร์เล็ก 11-8 นะคะหนูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนโปรแกรมมวยนะคะก็เปลี่ยนแต่รูปภาพนะ คู่นี้นะมาเจอกันเป็นมวย เสียบเข้ามาแทนก็มองว่าไม่แทนหรอกเพราะว่าเขามีรายการขึ้นชกที่รายการสัญจรเนาะซุปเปอร์เล็กเขาก็ลงซ้อมตลอดหนูก็เห็นใน Facebook นะคะ มุมมองหนูนะหนูก็มองแบบง่ายๆเลยอะ่ะเจ้าไมเคิลหายไปนานกว่า7กี่เดือนอะ4 เดือนหรือ7 เดือน ส่วนซุปเปอร์เล็กนะเขามาชกที่เวที7สี3ไฟเขาไม่เคยแพ้เลยนะหนูก็มองว่าดวงเขาน่าจะถูกกับเวที7สีแล้วเขาก็ชกได้ดีด้วยนะ จากที่หนูดูจากที่เขาชกเวทีอื่นนะคะ ก็ในเกมนะคู่นี้นะคะความเป็นมวยธาตุทรหดนะคะ หนูมองว่าก็ไม่ไกลกันมากแต่ว่าฝรั่งก็คือฝรั่งนะก็คงไม่ทนทานเท่าคนไทยหรอกแล้วอย่างซุปเปอร์เล็กเขาชอบเป็นพระเอก7สีนะแล้วเขามากระชากแชมป์จอมได้แล้วจอมคำว่าจอมพรัญชัยนะคะ ก็ถ้าไม่เก่งไม่เก๋าจริงนะกระชากไม่ได้นะ และอีกอย่างไมเคิลนะฟอร์มย้อนหลังไปเขาเคยเอาชนะจอมได้ที่ศึกสมุยแบบเบียดๆมั้ง คู่นี้นะหนูก็ได้ลงรายละเอียดไปทั้งใน Facebook แล้วก็ ในช่องนะคะหนูก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเหมือนเดิมชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กนะคะถ้าในเกมขึ้นไปนะมีความมั่นใจเตะดังเสี้ยๆนะคะไม่มีลูกกอดลูกแบบว่าเต้นย่อๆแบบว่า เล่นแต่เชิงแต่เหลี่ยมไม่ค่อยออกอาวุธอะเล่นได้เลยนะแต่ถ้ามาเล่นลูกกอดลูกลูบอุ้มลูบอุ้มอนอัวอยู่แบบนั้นเหมือนที่เขาชกบนเวทีวันน่ะหนูก็ว่า ค่อยยกย้ายนะคะส่วนตัวตอนนี้ชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กนะเขาทำมันได้ดี3ไฟที่ผ่านมานะออกแข้งดังเสี้ยๆค่ะเขาไม่มีอะไรมากก็แนะนำได้เท่านี้นะคะคู่นี้ชอบไปที่มุมแดงเรทเปิดเป็นต่อ 11-8 ค่ะ ก็ทีเด็ดมวยชอบ น้องแบ๊วทีเด็ดเจ็ดสีขึ้นหมาหอนนะคะคู่ที่1นะคะ เรทเปิดเป็นต่อไปที่มุมแดงนะคะส่วนตัวก็ชอบไปที่กัปตันนะลูกเป็นรองของเขาหนูก็มองว่าความเป็นมวยนะ การผ่านมวยดูน้อยกว่าแต่ว่า ระบบป้องกันตัวก็ดูเป็นรองนิดๆนะแต่หนูมองว่าเขาออกแข้งได้ดีนะหนูว่าระยะที่แข้งนะหนูมองว่าหนักแรงขยันออกอาวุธชอบไปที่กัปตันค่ะและคู่2นะคะ ก็ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมนะคะแต่ มวยคู่นี้เรทเปิดแพงไว้ที่ยอดเหล็กแหลมได้อย่างเจ้าก้องสนั่นนะเขาทำมาได้ดี3ไฟเขาไร้พ่ายนะคะเขามีลูกแข็งแรงหนูก็เลยเสริมไปยาวหน่อยในฟิตในคลิปนะคะก็ มีให้แบบว่าคนรักน้องแบ๊วดูในเกมแล้วแบบว่าถ้าในเกมไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังมีอะไรตุกติกนิดหน่อยเราก็จะได้ออกตัวขยับขยายทันนะคะคู่นี้ก็ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมนะเชียร์ไปที่มวยอีสานแน่นอนอยู่แล้วนะคะมีคนเดียวด้วยนะคะแต่ถ้าในเกมนะเงินกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมเราก็ต้อง รู้หลบเป็นหลีกรู้หลีกเป็นหลบนะคะก็ตามนี้ค่ะและคู่3นะแชมป์อยู่ที่เดิมค่ะมนพระรามส่วนคู่4นะคะก็ชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กค่ะไว้เจอกันใหม่อีกทีนะชอบหลังชั่งนะรอดูตัวเลขเนื้อตัว น้ำหนักนักมวยก่อนแล้วค่อยมาฟันธงแบบ 100% เต็มค่ะก็ต้องลาไปก่อนนะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการนะคะ @py24 @py24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งและที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะรักหนูชอบหนูชอบฟังวิจารณ์มวยของหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะก็ขอให้ค่ำคืนนี้หรือวันนี้หรือวันทุกๆวันนะเป็นวันที่ดีของคนรักน้องแบลทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ